สวัสดีค่ะ พบกับน้องแกะกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแกะจะมาสอนลง raid ลิงชาแมนขั้นวีค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันได้เลย แต่ก่อนอื่นน้องแกะขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแกะหน่อยนะ ถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันเลยค่ะ เปิดมานะคะ ตอนแรกชาวแมนจะปล่อยเสาระเบิดค่ะ ถ้าเราไปอยู่ในวงเสาเราจะโดน damage นะคะ แต่เราก็สามารถตีบอสไปเรื่อยๆ จนบอสเลือดลดไปประมาณ 30% ได้นะ เมื่อบอสเลือดลดไปประมาณ 30% บอสจะเข้า mechanic บอสจะปล่อยเสาเลเซอร์ออกมา 4 มุมค่ะ แล้วที่ตัวบอสจะมีโล่สีขาว ถ้าเราตีบอสจนโล่ขาวหมด เสาจะหายไปเองนะคะ mechanic ที่เพิ่มเข้ามาในซีซั่นนี้จะเป็นโซ่ล่ามคุกกี้นะคะ โดยบอสจะเลือก 3 คนที่ติด debuff โซ่ คนที่ติด debuff โซ่ 3 คนนั้นต้องอยู่ใกล้ๆกัน ถ้าอยู่ไกลกัน โซ่จะเป็นสีแดงแล้วโดน damage เรื่อยๆ จนกว่าทั้ง 3 คนจะอยู่ใกล้กันค่ะ พอตีบอสจนเลือดเหลือประมาณ 40% จะเข้า mechanic บอสจะปล่อยเสาโยนพิษ ให้ตีจนเกราะบอสหมด เสาจะหายไปเหมือน mechanic ตอนแรกค่ะ สักพักหนึ่งบอสจะปล่อยเสาระเบิด4เสา มีเสาพิษตรงกลาง1เสานะคะ พยายามตีเสาพิษทิ้งไปก่อน เราจะได้ไม่เจ็บมาก เวลาบอสยิงลูกเขียวๆ พยายามหลบอย่ายืนอยู่ข้างหน้าบอสนะคะ แรงมากเลย จากนั้นก็ทำการรุม damage ใส่บอสจนตายได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ raid boss ลิงชาแมนไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าเพื่อนๆมีตัวที่โหด ก็สามารถข้าม mechanic ที่บอกมาข้างต้นได้นะคะ แล้วก็สามารถทำเวลาให้ดีขึ้นได้นะ น้องแก่ยังคงสุ่มเกลือเช่นเคยค่ะ เลยมีตัวเท่านี้นะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์ถามน้องแก่ไว้ล่างช่องได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ